สวัสดีครับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะฮะสวัสดีช่วงเช้าๆนะครับ ตื่นมารับอาหารสมองเปิดรับมุมมองที่แตกต่างกับวัยรุ่นพระใหม่ด้วยแรงศรัทธานะครับ พี่น้องครับ สวัสดีตอนเช้าๆอากาศเปลี่ยนแปลงอากาศเริ่มเย็นแล้วนะดูแลสุขภาพของเพื่อนๆทุกๆคนด้วยนะฮะนี่คือ อีกหนึ่งรายการอยากจะมาแนะนำนะฮะเป็นเหรียญสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีรุ่นเสริมบุญนะฮะวัดระฆังนะครับ พี่น้องครับ งานนี้เป็นวัดระฆังจัดสร้างนะฮะ มาผมมีอยู่3เหรียญนะครับ เดี๋ยวรับชมไปทีละเหรียญก็แล้วกันนะฮะ แน่นอนหนึ่งในนี้ต้องมีเหรียญพิเศษนะฮะ จือพี่น้องครับ โอ้โห ยาเขียวเหนียวซับพี่น้องครับ จมูกร้อยๆยาเขียวเหนียวซับลงยาจีวรฉ่ำๆสวยๆแบบนี้นะฮะ นี่คือรายการทองทิพย์ซาติน ลงยาเขียวลงยาจีวรนะฮะดูนะครับ ไปเร็วๆเลยนะฮะ ขออนุญาตไม่แกะออกให้รับชมนะฮะ เดี๋ยวแกะเหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญไฮไลท์ก็แล้วกันนะฮะ อ่ะไปเร็วเลยโอ้โห ไม่มีห่วงเหรียญนี้เป็นรายการหมดห่วงแน่ๆนะฮะ นี่นะครับรายการที่65เป็น พิมพ์ที่2รายการหมดห่วงทองแดงรมดำตอกระฆัง9รอบ ดูนะฮะ ดุดุโหดๆแบบนี้ชอบกันบ้างไหมครับ ไปเร็วเลยนะฮะ พอคลิปนี้ก็น่าจะยาวหน่อยนะครับ มาดูรายการสุดท้ายนี่คือพระเอกของงานเลยนะฮะวันนี้ พระเอกของวันนี้เลยนี่โอ้โห ครับรายการที่7นะครับพี่น้องครับ เป็นรายการที่7นวะหน้ากากเพ้นสร้าง65เหรียญเท่านั้นพี่น้องครับ65เหรียญเท่านั้น รับชมไปพร้อมๆกันนะฮะความสวยสดงดงามเพ้นเสมือนจริงนะฮะพี่น้องครับรายการนี้ บอกเลยว่าเหรียญจริงสวยมากเหรียญเสริมบุญนะครับพี่น้องครับ ดูใบหน้าดวงตานะฮะ คมๆติดชัดๆต้องขอประทานอภัยด้วยนะฮะ ต้องหลบ ซ้ายหลบขวาเพื่อหาช่องหาแสงหน่อยนะฮะ พอดีผมไม่ได้ต่อไฟหลอดเล็กไว้ด้วยนะฮะ นี่คือเหรียญเสริมบุญโอ้โหพี่ดูใบหน้าดวงตา เห็นเสมือนจริงนะไปดูด้านหลังกันครับ รายการนี้คือเนื้อนวะ เสริมบุญ นี่นะฮะ และเลขโค้ดรันนัมเบอร์31ครับโอ้โห 31นะพี่น้องนะ ไม่ได้แล้ว ต้องต่อไฟแล้วพี่น้องครับ สวยจริงพี่รายการนี้เป็นเนื้อนวะเป็นรองแค่เนื้อเงินนะพี่นะนี่คือเหรียญหลักๆเหรียญ แจ่มๆเลยจัดมาให้รับชมกันนี่คือเหรียญทรงบุญดู รอยต่อโคนสะดุ้งมาด้านหน้าทุกเหรียญนะฮะรับประกันแท้ทุกรายการนะฮะทางช่องของเราไม่มีพระวัดตาวัดใจนะพี่นะไม่มีพระวัดตาวัดใจไม่มีเก็บเงินปลายทางพี่ๆสบายใจได้เลยเอาไปเช็คแล้ว ถ้าบอกว่าเก๊ยินดีรับประกันคืนเงินให้10 เท่านะพี่น้องนะนี่คือพระใหม่ยอดนิยมเท่านั้นเองเป็นพระรายการใหม่ๆปีใหม่ๆแต่เราย้ำตลอดว่า ทุกเหรียญผ่านการพุทธาภิเษกนะฮะนี่คือเหรียญพระใหม่ยอดนิยมนะครับอยากเพื่อนๆมารับชมกันเหรียญเสริมบุญหลวงพ่อโตสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีวัดระฆัง งานนี้ออกวัดระฆังนะครับพี่น้องครับเหรียญเสริมบุญนะฮะนี่คือเนื้อนวะหน้ากากเพ้นเสมือนจริงสวยมากเหรียญจริงนี่สวยมากๆนะฮะ แกะออกมาต้องว้าวนะฮะแกะออกมาต้องชื่นชอบถูกใจกันแน่ๆใครอยากเก็บรายการนี้โทรมาหาผมนะฮะ 0614301993 เพื่อรับ ชมเดี๋ยวถ่ายรูปให้ชมหลังไมค์อีกทีหนึ่งนะฮะ แอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะฮะ 10614301993 เพิ่มบ้านเขียวได้เลยนะฮะจะได้ถ่ายรูปนิ่งๆให้รับชมกันว่าสวยสดงดงามแค่ไหนนะฮะจมูกร้อยๆทุกเหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะฮะ สวยก็บอกว่าสวยมีตำหนิบอกว่าตำหนิบอกกันตรงๆนะฮะ ผมเป็นคนตรงๆอยู่แล้วนะฮะ อ่ะ วัยรุ่นพระใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆรายการใหม่ๆรายการสวยๆวันนี้มีหนึ่งรายการมาแนะนำช่วงเช้าๆตื่นมารับอาหารสมองกันนะฮะเปิดรับมุมมองที่แตกต่างคอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ไม่ว่ากันนะครับคอมเมนต์ด้วยความสุภาพก็แล้วกันนะครับ เพื่อ ให้อยู่ในสังคมของเรานะฮะ โอเคนะครับ0614301993 เดี๋ยวซีนให้เหมือนเดิมนะฮะ เก็บให้ดีๆถึงมือลูกค้าจะได้ ไม่มีอะไรเสียหายไม่มีอะไรแตก ไม่มีอะไรบิดเบี้ยว 0614301993 โทรมานะครับช้าหมดอดนะฮะบอกว่ารายการนี้ ผมเหลือแค่3เหรียญเท่านั้น เป็นรายการหลุดจองมานั้นลูกค้าบิดเล่นนะครับลูกค้าบิดเล่น ลูกค้าบิดเล่นเอามาให้เพื่อนๆรับชมกันต่อนะฮะ สำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับเหรียญเสริมบุญสมเด็จพุฒาจารย์โตพรหมรังสีงานนี้เป็นวัดระฆังนะฮะ จัดให้รีบโทรมาสำหรับวันนี้ ไปแล้วนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ